Your group, come.
I'm not laughing. Help me. Bate!
You need 3 balls, 4v2. 6 already. Young girl. Okay. 4v2, you need balls.
ตอนนี้เราก็กำลังซ้อมครับ วันนี้มาซ้อมอยู่ที่ ฟินแลนด์เฮลซิงกิครับ ตอนนี้ก็
Beside you. Oh, we need balls. We don't have balls.
ครับ ไปตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย นะ มองหน้าเลย นี่ครับโยน่านำทีมครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มก้อน หัวเราะเลย เซลูเว้ยเซลูเซลู no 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 ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ตอนนี้กำลังเล่นลิงครับ เล่นลิงครับ ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย เซลู ครับตอนนี้เราก็มาดู ตอนนี้กำลังเล่นลิง เฮ้ยกระชับกระเฉงหน่อยกระชับกระเฉงหน่อยดิ นี่เรามาดูวงนี้ก่อนครับ ยืนแอคอยู่เม็กซิโกใครเนี่ย ตอนนี้อยู่ฟินแลนด์ครับเฮลซิงกิครับ นี่ครับสนามฟุตบอลครับตอนนี้อันนี้ก็ซ้อมครับวันนี้ซ้อมวันนี้ไม่มีแข่งครับพรุ่งนี้จะน่าจะบินชุดเล็กแข่งก่อนครับ เพราะว่ารอเม็กซิเคสครับชุดใหญ่ครับ อันนี้เรามาขยับไปเยอะไอ้อย่าทำเป็นเล่นดิไว้เดี๋ยวเอาบอลไว้คิดไว้ไว้ น้องเตยเหรอครับน้องเตยมาซ้อมไหมครับ รองเท้าดีครับเยี่ยม น้องเตยครับวันนี้ รองเท้าใส่ดีครับตอนนี้ แต่ว่าต้องจัดตัวท็อปแล้วมายุโรปโอ้โห ตูนต้องจัดตัวท็อปแล้วจัดตัวรองจะตลอดเลยรอใส่ตัวท็อปมันไม่ตัวท็อปอะ โอ้ยใส่ตัวรองแป๊บเดียวก็หายแล้วไม่ใช่ตัวท็อป
Girls, you're not counting.
เตยอยู่นี่ครับน้องเตยแล้วก็ น้ำตาลครับ อันนี้มาวงจีจี้ไอ้ หัวเราะได้ไหมตลกให้ไม่ได้ให้นั้นแต่ว่าจริงจังหน่อยให้จริงจัง นี่ครับลูกแฝดอยู่นี่ครับตอนนี้ ถามสปอนเซอร์อะไรพี่ตูนหมายถึงพี่ตูนน่ะจัดตัวท็อปไปเลยโอ้ตายแล้ว ต้องตัวท็อปมั้งแล้ว อันนี้ก็เป็นวงของน้องใบตองครับ ดูดีแล้วก็
Yes. Down, down. 10, 10 plus 1. Plus 1. Plus 1. 10. 10, 10, right? Yeah. 1, 10. That's 10, right? Yes. Yes. Go. Yes. This guy wanted to get in, I know. Yes.
เฮ้ยซ้อม ไม่มองแล้วเขาล่ะ
Yes.
นี่ก็ซ้อมอยู่ครับเป็นการซ้อม ยืดเส้นยืดสายครับ เดี๋ยวเรามาลงวงพี่ๆครับ
You are only moving on how we are moving the ball. But if you know that we are rotating the ball like that, use your brain. Now you don't need to move again. Now you go the other side. Press. Okay. Check it now. Restart. She started already. Restart. Go. One. Yes. Press before we get 10. Come on, Maria. Good. One more. One more. Yes. Okay, get in. Go, count, count, count.
If you lose it, it's your fault. See? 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 Okay, try to use your mind, trying your teammates. Yes, you're not counting. Who's counting?
Wait, we're counting, don't worry.
I can't hear.
One.
Ready?
One!
Okay, good.
3. 1! 3!
Yes. Oh, 6, 10, right? 5 seconds. 5 seconds. Wait, wait. 5 seconds. We're going to get it. I knew it. Go, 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 go. Fast, fast. Yeah. Fast.
มาวงของอีกชุดหนึ่งครับ
Don't move in. Hey.
อะไรเปลี่ยนเกมเหรอ
Ball, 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 ball. Look for ball, look for ball. 1 minute. 1 minute. Okay, stop.
Stop. Now 8 passes plus 1. Okay, one touch. One touch, 8 passes. Ready? 8 passes.
อันนี้โค้ชเดฟสั่งให้เล่นจังหวะเดียวครับ
Go, play. One touch. Yes. It doesn't matter. Go. One touch. Yes. Yes. Guy, get in. Get inside. Go. One.
ครับค่ำแล้วครับทางนี้ก็ตอนนี้5 โมงครับ ที่มัสซีครับที่มัสซีตอนนี้5 โมง 5 โมง 3 นาทีครับ ที่สิงคโปร์กี่โมงครับผมตอนนี้
Hey, is it me?
ตอนนี้ที่ไทยก็น่าจะประมาณ6 7 8 9 10น่าจะ3-4 ทุ่มแล้วครับตอนนี้ ที่
Touch.
น้องเค้กก็กำลังจะเดินทาง ตอนนี้น่าจะ เข้า
In a real game.
เช็คอินแล้วก็เดินทางครับ
Okay, so I need to regain possession, right? Okay, sorry. Now go. One.
ไทย3 ทุ่มโอเคครับแมตตี้เคกำลังเช็คอินทั้งนั้น
Play. Yes.
ตอนนี้อยู่ ฟินแลนด์ครับฟินแลนด์อยู่ประเทศฟินแลนด์ครับ เฮลซิงกิ อยู่เฮลซิงกิครับ ผมเดินทางกลับวันที่ 21 กรกฎาคมครับถึงประมาณ 22 ครับ ตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์ที่เขาว่ามาเก็บพวกราสเบอร์รี่พวกเชอร์รี่ครับว่าแล้วทำไมมันเยอะเพราะว่าประเทศเขาเหมือนเป็นต้นไม้ปลูกทิ้งครับ มีเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ยโค้ชออสสุดยอดอนาคตดีอนาคตดีโค้ชออสนี่ก็พามาเนี่ยสองรายการแล้ว ครั้งที่แล้วพาไป ฮ่องกงโอเคโชว์ใช้ได้อนาคตมันไกล อนาคตมันดีอยู่นี่ก็ดูแลมันอยู่มัน
Okay, stop. Hey, what happened there?
นี่ฮะเจ้าเตยไอ้วัดดีโค้ชออสหน่อย โค้ชออสวัดดีหน่อยวัดดีโค้ชออสโค้ชออส ใช้ได้เลยใช้ได้เลยแต่ว่ายังดื้ออยู่ กำลาบอยู่ดื้อมันดื้อ แต่ว่ามันรูปทรงอะไรมันน่าจะโอกาสมันดี พูดถึงว่ามันไป พูดถึงว่ามันใช้ได้เลยแหละออส ได้เลยนี่ก็เดี๋ยวอีก7 วัน เพราะว่าที่มารายการนี้เพราะว่าเขาจะต้องการแบบ เด็กผู้หญิงไป contact ต่างประเทศก็เลยมารวมกับฟิลิปปินส์ไง เพราะว่าเขามี contact ทางพวกอังกฤษพวก สเปนอะไรเงี้ย พวกนี้ก็ พามา ตอนนี้มันมา9 คนไอ้เคสมันเดินทางวันนี้ไง เคสเดินทางวันนี้เนี่ยก็5 ทุ่มเดินทางละ จะถึงพรุ่งนี้ตอน6 โมงเย็นอะ เพราะว่าเมื่อวานมันเตะบอลลีกติดเตะบอลลีกอยู่ก็เลยไม่ได้มา เด็กไทยนี่ก็เด็กไทยเนี่ย ใช้ได้เลย
Middle player.
มันเอาไปไม่ได้ดิเอาไหมเอาไอ้ลูกเชอรี่ไหมเดี๋ยวใส่กระสอบไปกระสอบหนึ่งของขวัญ
Yeah, a little bit forward. Good. And then Maria here, 5 versus 3. Ready? 1, 2, 3, 4. Harry, stay in the middle. Ready, guys? 5 versus 3. Objective 15 passes. Middle players, you stay. Okay? Don't worry about the markers. You get it? Ready?
มึงจะเอาข้าวๆไปมันเอาไปไม่ได้ดิจะเอาข้าวๆไปให้สักคนหนึ่งมันก็
Don't worry about the markers. It's fine.
มันออกไม่ได้ดิออกประเทศไม่ได้ดิ
Ready, start, go. 5 versus 3.
That ball.
ครับสวัสดีครับพรเทพหอมทนลมครับ
Now come.
พรเทพหอมทนลมครับนี่ครับติดต่องานหรือว่าจะขนของหรือจะเจ้ารถนะครับติดต่อไปที่พรเทพหอมทนลมครับ บริการ24ชั่วโมงครับ ไม่ว่าจะขนของหนีผัวหรือว่า จะขนอะไรได้หมดครับไปที่พรเทพหอมทนลมครับ ไอเคสมาวันนี้ดิวันตอนนี้เคสเมื่อวานมันแข่งบอลลีกได้แชมป์ไงมันไม่ได้มาวันนี้ พอดีประธานสโมสรบอกให้อยู่ก่อนวันนี้มันมาวันนี้มันเดินทาง5 ทุ่มอ่ะ ก็จะถึงประมาณพรุ่งนี้6 โมงเย็น มันต้องไปรอเครื่องที่ตุรกีไงเปลี่ยนเครื่อง10 ชั่วโมงไง
Decision. Move the ball.
น่าจะมาแหละ ประเทศฟินแลนด์ครับฟินแลนด์ เคสมาคืนนี้ครับพี่เกียงเคสมาคืนนี้
So passes.
เพราะเมื่อวานประธานสโมสรให้อยู่เล่นบอล ลีกคว้าแชมป์เมื่อวานด้วย
Keep passing the ball.
ก็เลยมาวันนี้บิน5 ทุ่มครับแต่ว่าน่าจะไปเปลี่ยนเครื่องที่ตุรกีอีกประมาณ10 ชั่วโมงครับ แล้วก็มาถึงฟินแลนด์น่าจะประมาณ6 โมงครึ่งครับ
Don't lose it.
พรุ่งนี้ผมก็จะไปรับที่สนามบินสนามบินกับที่โรงแรมไม่ไกลกันประมาณ 3-4 ป้ายรถเมล์ครับ
Play, you have it. Play. Hey, you serious there? Just play. I didn't set up anything. Play. Okay, stop. Switch, middle. Switch, switch. Next to me. Next to me, next to me.
โค้ชออส สเกลทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายนะปีหน้าก็จะเป็นพวก56 54 56 57 58 59น่าจะเป็นประมาณ54 56 57 58เนี่ย ในรุ่นพวกเนี้ยจะสเกลไปอีกเดี๋ยวจะสเกลเด็กมาอีกทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย
Back, good one. Play. Yes. Good. Yes, good Antoine. Don't lose it. Don't lose it. Yes, play. Don't lose it.
เล่นต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลิงที่นี่ลิงที่ต่างประเทศนะครับจะไม่ใช่ว่าโดนบอลแล้วเปลี่ยนเลยนะครับถ้าแย่งหรือครอบครองไม่ได้ก็ ยังต้องเป็นอยู่ครับ การเล่นลิงที่นี่ก็จะ ต่างประเทศเขาจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเล่นลิงแตะบอลได้แล้วปุ๊บ แล้วต้องเปลี่ยนเลยไม่ใช่นะครับคือเราต้องไปครอบครองบอลให้ได้อย่างเงี้ยครอบครองบอลแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนครับ เหมือนว่าฝึกว่าให้เราแย่งไปด้วยครับ ฝึกให้ตัวผู้เล่นที่เป็นลิงก็แย่งให้ได้ด้วยเหมือนเข้าไป ดีเลย์ให้ไวขึ้นครับ ถ้าไม่เข้าไปเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
Yes. Lucky, good one. Okay, switch. Switch. Last switch. Ready? Last switch. Ari, you defend also. I allow someone to be in the middle.
Allow someone to be in the middle. Ready? Last one. Afe. Play. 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 Yes. Maria, stop losing the ball. You want to make your hands, right? Don't dribble. You don't have to dribble. Why should you lose the ball? Good pass. Good. Unlucky, unlucky. Play. Go, Sky. Yes. Good movement. Good. Play, play, play. Move the ball. Move the ball. Move the ball. Come back. Yes. Yes. Play. Yes. Good. On your toes. On your toes. Good. Good. Okay. Stop. Right.
ครับตอนนี้ก็คนที่พี่บอกว่า
Get a Marcus.
เก็บแล้วครับ
Before that break.
เพราะว่าเราจะมีเด็กผู้ชายแข่งครับ
Oh, Marcus, I'll be here. Get a Marcus. I'll be here and then you drink.
Could be.
And then you drink. Let's go.
Thank you, guys.
Harry, your group, organize the size 4 balls. You know, organize size 5 balls and count.
ครับใช่ครับใช่ครับผมเมืองที่น่าอยู่เฮลซิงกิครับ คือพวกเชอร์รี่พวกราสเบอร์ รี่แบบ
Now organize the size 5.
ปลูกทิ้งเลยครับผมว่าคนมาเก็บที่ฟินแลนด์เก็บฟรีครับ
Make sure it's complete. 6 balls,
โอเคครับ
6 8.
yes
6 8 6. That's why you should know, Harry.
ครับเคสกำลังเดินทางครับเพราะเคสกำลังเดินทางครับ ตอนนี้ก็ เพราะว่าปีนี้มีทีมมีพวกทีมต่างชาติมาดูครับ เยอะครับ contact กับทีมเนี่ย เด็กผู้หญิงชุดนี้ผมบอกเลย ถ้าโชว์ฝีมือดีครับ มีโอกาสไปมี contact กับทีมในลอนดอนอังกฤษเลยนะครับ เมื่อกี้เขาได้มาแล้วครับก็เขาจะมาดูพวกเด็กผู้หญิงส่วนมากครับ
Hold, hold, hold there you put
นี่เมสซี่เคก็กำลังเดินทางครับไม่ได้พัก มาแข่งต่อที่ฟุตบอลที่ฟินแลนด์ครับ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์ที่บอลโลกเด็กครับ
Hey, Anna,
โอเคครับ เดี๋ยวจบไลฟ์ครับ
go to Pakam.